คณะกรรมการในส่วนต่างๆก็พร้อมแล้ว สำหรับการแข่งเรือในรอบ 8 ทีมสุดท้าย
Are you ready? เอาทีมงานเครื่องเสียงขึ้นปี่พาทย์ให้หน่อยครับ ปี่พาทย์ให้หน่อย เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นั้นคืออิคคิวซัง แต่ดูหน้าตาขึงขังแล้วเป็นตาซังนะฮะ เรือทั้งสองลำพร้อมแล้ว ออกแล้ว เรือทั้งสองลำออกแล้ว ออกมาแล้วครับ ต้องทีมของคุณน้องทิวครับ ทีมใหม่น้องทิวออกมาแล้ว ไม่ทันบอก ทีมงานรอบ 8 ทีมสุดท้าย วิถีแข่งไทย เซอร์วิสอาชีวะนาแกรอบงานแรกครับ วันนี้มาจากทีมงานจาก หจก.ลักกี้ 2499 พี่น้องท่าหิน อำเภอท่าอุเทน แต่น้องทิวเชียร์ หจก.เด้อ
เรือ หจก.ก็เชียร์ไป แต่ PK ไทยเซอร์วิส เอาแล้ว สุดท้าย PK ไทยเซอร์วิสเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้หัวเรือเอาเลย เอา
เร็ว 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 ให้พี่เดี๋ยวน้องเลยอ่ะ เดินจะใช้ เร็ว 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 เร็ว
พีเคจะแซง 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 เอาแล้ว เอาแล้ว บอลลันมา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือครับ เรือทั้งสองทีมครับพี่น้อง
สวด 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 สวดครับพี่น้องครับ
โอ้โห สุดมันครับ ขนาดคู่แรกยังขนาดนี้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ พลิ้วครับ พลิ้วฮะ
มาเด้อ มาเด้อ ใครยังวางเพลงอยู่
รับรางวัลคู่ดุเดือดไปเลยครับ สำหรับเรือคู่นี้ครับ
กรรมการตัดสินก็ได้ครับ ขออนุญาตสักนิดหนึ่งครับ
กรรมการ VAR วันนี้ครับมาจากคณะกรรมการตัดสินเรือยาวแห่งประเทศไทย โอ้ บ่แม่น
คณะกรรมการผู้ตัดสินไม่รอช้าครับ ยกธงสี
สี
สี สี สีแดงครับ PK ไทยเซอร์วิส อาชีวะนาแกครับพี่น้อง
สุดยอดครับ
ไปรับรางวัลได้เลยครับ จากท่านดร.ชาญชัยครับพี่น้องครับ
ดร.นะครับ เสีย